คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับ แต่วันนั้นน่ะห้างไฟไหม้เว้ย พอผมจะหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละ บันไดแม่งหายไปเลยเว้ย
โอ้โหโดนไฟไหม้หมดเลยเหรอ
เปล่า บันไดหนีไฟ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะ
เริ่มเย็นแล้ว
จริงดิทำไมที่ชลบุรีเพิ่งจะบ่ายสองเองอะ
กูหมายถึงอากาศไอสัตว์เอาละนักเรียนถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
เอ้า แล้วทำไมไม่กู้กสิกรนะฮะ มีเงินหนึ่งร้อยบาทให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าสิบดิ
ผิดเหลือหนึ่งร้อย
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะกูไม่ให้ยืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีเงินร้อยบาทให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิม
ผิดเหลือห้าสิบเพราะกูให้ยืม
แต่กูไม่เอา
เอองั้นถูกทุยป้ากาแฟแก้วหนึ่งดิ
จ้าได้แล้วจ้ะ
เฮ้ยป้ากาแฟอะไรเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งหยากไย่เกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยเอ้ย
กาแฟโบราณจ้ะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อเช้าเว้ยเดินไปเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์
ทำไมวะไฟช็อตเหรอ
เจอผัก
ซัก
โอ้ยเจ็บหัว
เอ้ยเป็นไร
ผมหยิก
คุณขับรถผิดกฎนะครับ
ผิดยังไงอะครับคุณตำรวจ
ขับเร็วเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แต่ผมยังขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
อ๋องั้นขอโทษด้วยครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะไปสมัครงานเว้ยนัดเขาไว้แปดโมงแต่ไปถึงนะเว้ยต้องกลับมาเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็หน้าประตูอ่ะแม่งเขียนว่าเลื่อนนะดิพ่องง
วันนี้มีการแข่งขันด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงดิไหนวะไม่เห็นมีไก่สักตัวเลย
ไก่พ่อ
กูไปซื้อสีทาบ้านมาใหม่เว้ย
เป็นไงมั่งอะ
เจ๋งมากเลยเว้ยมันทำการบ้านด้วยตัวเอง
ฮะอะไร
มันไม่ลอก
ลอกพอ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ขับรถอยู่ดีๆยางแม่งรั่ว
ร้านปะยางข้างทางก็มีนี่ครับ
โอ้ยกูไม่รอหรอกปะยางเหี้ยอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงคือวันนี้ผมมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะครับโจะโจะ
จัดมา
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีต้นโออิชิเพียวริคุยูนิฟอิชิตันอาศัยอยู่ในสวนแห่งหนึ่งจบแล้ว
นิทานเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
นิทานชาดก
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อะไร
ก็ด่ามึงไง
อ๋อไอ้เสื้อไอ้กางเกงไอ้กางเกงใน
อะไร
ก็ด่ามึงไง
ด่ายังไง
กูด่าเป็นชุดเมื่อวานครับไปหาสมุดที่ห้องอังกฤษ
แล้วไงต่อฮะ
อาจารย์ฝรั่งถามว่า What are you doing here?
แล้วมึงตอบเขาไปว่าไงวะ
ผมตอบไปว่า Ocean นะครับ
ฮะ
อะไรของมึงก็ Ocean แปลว่ามหาสมุทรไง
ถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำอยู่อ่ะมึงช่วยได้คนเดียวอ่ะมึงจะช่วยใคร
ช่วยแม่ดิ
ชัดเลย
ทำไมวะ
พ่อมึงตาย
ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าทำไมผมถึงอ้วน
ทำไมฮะ
เพราะผมใช้ซันซิลใช้แล้วผมมีน้ำหนักขึ้นในเจ็ดวันวันก่อนครับ
ทำไมครับ
แฟนผมตอนอาบน้ำนี่ดูไม่ได้เลยครับ
ทำไมเหรอครับหุ่นไม่ดีเหรอ
มาปิดประตูครับ สวัสดีครับช่างวันนี้ผมเอาคอมมาเพิ่มแรมอะครับ
จะเพิ่มสักเท่าไหร่ดีครับ
เพิ่มจากแรมสิบเอ็ดค่ำเป็นแรมสิบห้าค่ำอะครับคิดเท่าไหร่ครับพี่
อือหือเพิ่มสฝามืดเลยนะครับเนี่ย
ทุย
ได้ยินว่ามึงเป็นลูกครึ่งสัญชาติอะไรเหรอ
พ่อกูเป็นแขก
อืมแล้วแม่มึงไง
แม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟ วันก่อนเว้ย กูเปิดตู้เสื้อผ้า ไม่กล้าหยิบเสื้อเลย ต้องยืนรอหน้าตู้ตั้งนาน
แปลกจัง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
กูเจอชุดนอน เลยไม่กล้าปลุกเกรงใจ สัก อาจารย์หนูครับ ผมมาสักยันต์ครับ
เออ จะสักรูปอะไรดีล่ะ
รูปปลาผู้ชายครับ
หืม เป็นไงว่าปลาผู้ชาย
ก็ปลาคราฟไงครับ
มีแต่ปลาตีเนี่ยเอาไปแดกก่อนไหม
พ่อครับ มีคนบอกว่าบ้านเรามีผีอะ
เฮ้ยบีบีหรอกพ่ออยู่มาเป็นสิบปี ไม่เคยเห็นเลย
ก็คนใช้มาบอกผมเมื่อตะกี้อะครับ
งั้นเก็บของเถอะลูก บ้านเราไม่มีคนใช้นะลูก
เมื่อวานนะครับ ไปธนาคารมากะว่าจะไปขอกู้เงินทำธุรกิจซะหน่อย เจอไล่ไปอาบแดดเฉยเลยครับ
ธนาคารที่ไหนครับเนี่ย แปลกมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ แปลกจริงอะไรจริง แม่งเขาบอกว่าต้องการคนค้ำอะครับ กูงงเลยเนี่ย
นักเรียน นักเรียนคนไหนพูดภาษายุโรปได้บ้าง
โอ้ยสบายครับอาจารย์ ผมเคยเรียนมาหลายภาษาอยู่
ไหนลองซักภาษาสิ
ถูกผิด ถูกผิด ถูกผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษาอะไรของเองเนี่ย
ภาษาเช็คครับ
อือหือมีภาษาอื่นอีกไหม
เปิดปิด เปิดปิด เปิดปิด
อันนี้ภาษาอะไร
ภาษาสวิสครับ
ดีมาก มารับไปเต็มๆเลยนักเรียน
คะแนนเหรอครับ ตีนคุณนี่แหละ